ก็วันนี้ผมกับเจ้าสาวผมชื่อต้นนะฮะ แล้วก็เจ้าสาว
ชื่อเขมค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาถ่าย pre wedding กับ finale ก็รู้สึกว่าจริงๆประทับใจมาก
พรีเวดดิ้ง
ทีมงานทุกคนน่ารักมากนะฮะ การแต่งตัวก็ดีหมายถึงชุดที่จัดมาให้ก็น่ารักดูเจ้าสาวเป็นตัวอย่าง น่ารักขนาดนี้อย่างนี้รักตาย
คอสตูมน่ารักมากค่ะ
ครับผมต้องขอบอกว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่แวะไปที่
ในสตูดิโอ
สตูดิโอนะตั้งแต่การบริการตั้งแต่การเลือกชุด
อืม
นะซึ่งก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกฟินาเล่เนี่ย ก็ได้มีการหาข้อมูลมาบ้าง แล้วก็ได้ยินข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับ พวกร้าน สตูดิโอทั้งหลายแหละแต่ว่าพอมาเจอฟินาเล่เนี่ย
ที่อื่น
รู้สึกสบายใจมาก นะตั้งแต่เลือกชุดจนกระทั่งถ่ายรูปในสตูดิโอ ทีมงานทุกคนน่ารักมากนะฮะ คอยช่วยเหลืออย่างเป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยในการแต่งตัว
ใช่ค่ะ
นะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วถ้ามีใครถามว่า
ควรจะมาถ่ายที่นี่ไหม
จะเลือก แนะนำว่าแน่นอน
ใช่ค่ะควรอย่างยิ่งแต่งหน้าดีมากทำผมก็ดีค่ะเร็วด้วยอืม
นะ ใช่ นะครับก็ อยากจะขอขอบคุณทีมงานฟินาเล่ทุกคนที่ทำให้วันของเราเป็นวันที่มีความสุขมาก แล้วก็สนุกมาก
สนุกมากค่ะ
นะ เคยขอบคุณมากเลยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย